เบตเตอรี่ NOHON เกรดพรีเมียมนำเข้าโดยบริษัท AMS Mega Media จำกัด ผู้บุกเบิกผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีเคลื่อนที่ NOHON เป็นแบรนด์หนึ่งของฮ่องกงก่อตั้งขึ้นที่ฮ่องกงประเทศจีน ในปี 2010 หลังจากการพัฒนามานานหลายทศวรรษ กลายเป็นแบรนด์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคที่ผสานการวิจัยและพัฒนาการออกแบบการผลิตและการขาย บริษัทมุ่งเน้นผลิตภัณฑ์ต่อพ่วงโทรศัพท์มือถือเป็นหลักรวมถึงแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่แท็บเล็ตและอุปกรณ์จ่ายไฟเคลื่อนที่ คุณภาพระดับพรีเมียมประสิทธิภาพสูงสุด แบตเตอรี่ NOHON แต่ละตัวผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่ามีความทนทานและมีคุณภาพสูงอายุแบตเตอรี่ยังคงสุขภาพ 90% แม้ว่าจะผ่านการใช้งานไปแล้ว 1 ปี เทคโนโลยีวงจรรักษาแรงดันไฟฟ้าให้สม่ำเสมอป้องกันการลัดวงจรแรงดันไฟเกิน ในระหว่างการชาร์จหรือการใช้งานปกติ เทคโนโลยีอัจฉริยะจาก AL ของ NOHON ทำให้การปล่อยประจุทุกครั้งถูกต้องแม่นยำการควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะและการกระจายความร้อนทำให้การชาร์จไฟคงอยู่อุณหภูมิปกติตลอดเวลา ความหนาแน่ของเซลล์แบตเตอรี่เต็มปริมาณคงที่แม้การใช้งานจะเพิ่มขึ้น อันแรกคือการอัปเกรดวงจรแบบสมดุล 4 เวเพื่อความราบรื่นของกระแสไฟอันที่ 2 คือคอมโพสิตขั้วแบตเตอรี่เพิ่มพื้นที่ 20% เพื่อป้องกันความไม่เสถียรของกระแสไฟอันที่ 3 คือ อัปเดตความปลอดภัยด้วยระบบฟิวส์คู่ Dual Fuse ป้องกันการลัดวงจร สามารถซ่อมแซมได้อัตโนมัติ ใช้วงจรที่ควบคุมแบตเตอรี่แม้แบตเตอรี่จะมีอายุที่นานนับประสิทธิภาพความทนที่ดี และเวลา standby ที่ยาวนานขึ้นการปลดปล่อยประจุที่มั่นคง และมีความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ เราผ่านมาตรฐาน CCC หรือ China Composite Certification 3C คือมาตรฐานความปลอดภัยที่รัฐบาลจีนบังคับใช้กับสินค้าเราได้รับมาตรฐานเครื่องหมาย CE Marking บ่งชี้ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณสอดคล้องกับข้อบังคับด้านความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ของสหภาพยุโรปที่เข้มงวดมอกย่อมาจากมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เป็นมาตรฐานที่กำหนดโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมก ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมของประเทศไทย มาตรฐานการส่งออกไปยังประเทศและภูมิภาคกว่า 200 ประเทศทั่วโลกคุณภาพเป็นที่ต้องการในต่างประเทศ และสินค้ามาตรฐานทำให้ผ่านมาตรฐานการควบคุมสินค้าต่อประเทศนั้นๆ ท่านจะได้คุณภาพแบตเตอรี่เช่นเดียวกับที่ส่งออกไปทั่วโลก